สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผมมานาสวัสดีครับ ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปให้พ่อพี่น้องเขาหลายมื้อแล้วนะครับเนาะ กะมื้อนี้ว่างๆก็เลยมาลงนะครับ เอาเป็นเมนูบ้านๆคือเก่านะครับเนาะ ขั้นตอนหรือว่าวัตถุดิบก็หาบ่ยากครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาหยุดอยู่บ้านนี่ สิ่งสำคัญก็คือการอาหารการกินนี่แหละนะครับเนาะ วัตถุดิบเขาก็ไปซื้อมาตุนไว้นะครับเนาะ ซื้อจากตลาดมาตุนไว้แล้วก็เฮ็ด อยากกินหยังก็เฮ็ดจั่งซี้นะ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้เขาจะเป็นผัดพริกแกง ผัดพริกแกงหมูกรอบนี่ครับนี่ หมูกรอบ หมูกรอบผมก็ทำการย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คือว่าเตรียมไว้แล้วเข้าไป คือบ่ให้เสียเวลาจากพ่อพี่น้องนะครับ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่าอย่าเว้าหลายเพิ่นว่า <laughs> เอาส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุยเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าเฮาเฮ็ดไหน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอา ผมขออนุญาตเตรียมของแป๊บหนึ่ง มาลุยเลยครับบัดนี้ บ่หลายเพิ่นสิสั่งนะครับ เอาลุย ลุยโลดบัดนี้ ได้เวลาเฮ็ดก็ลุยเลย จวดบาดนี้ พริกแกงลงเลยครับ นี่ พริกแกงลงมาผัดก่อนเลยครับ อันดับแรก ผัดพริกแกงให้หอมก่อนครับ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน นี่เห็นบ่ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนครับ เดี๋ยวเบาแก๊สนิดนึงครับ มาครับมาในผัด พริกแกงได้ที่แล้วนะครับปรุงรสเลย น้ำตาลครับ มาหน่อยมาหลายแล้วแต่มัก นะครับ ใส่น้ำปลา น้ำมันหอยเล็กน้อยนะครับผม ใส่พริก นะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยใส่ใบมะกรูดนี่หอม ตัวฝักยาว ผงปรุงรสเล็กน้อย ใส่กระชาย นะครับกระชายนี่ต้านโควิดดิมันเบา <laughs> ใส่นมสดครับ ใส่นมสดลงไปเล็กน้อยนะครับ ว่าเติมสีสันมาเข้าไป เติมสีสันเล็กน้อย นี่เห็นป่ะ น่ากินป่ะครับน่ากินป่ะ นี่ รอหม้อเดือดครับ นะครับหม้อเดือดแล้ว หมูกรอบลงไปครับอันนี้เอ้ย ผัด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 เขย่า ผัดผัดผัดเขย่าโอ้ เอาเขย่าเขย่า เห็นมั้ยเข้ากันแล้วบาดนี้ เอาเขย่าเขย่า นี่ สุดท้ายพระเอกครับ โหระพาใส่เลยครับบาดนี้โอ้ความเสือไปนี่บ้า แล้วหอมนี่ นี่ครับเสร็จแล้ว ปิดแก๊ส ว้าว สลดแล้วผักสลดแล้ว ผลไม้สลด นะครับเป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่หมูกรอบ ผัดพริกแกง การสุดท้ายแล้วกับบ่มีอะไรนะครับนอกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ก็ขอให้พี่น้องเอานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับ